สวัสดีครับผมใหม่นะฮะวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับที่โตโยต้าชัวร์ Summit บางเมืองสมุทรปราการนะครับผมบนถนนศรีนครินทร์นะฮะใกล้โรงพยาบาลเปาโลนะครับผมหาไม่ยากนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะกำลังมองหารถยนต์อเนกประสงค์7ที่นั่งไว้ใช้อยู่นะฮะวันนี้ผมมีเจ้า Innova Crysta Gear Auto นะฮะมาแนะนำนะฮะปี 2019 นะฮะเลขไมล์เพียง 16,200 กว่ากิโลเท่านั้นนะฮะราคา 698,000 บาทนะฮะเดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันว่าจะสวยขนาดไหนไปครับ เดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันเลยนะครับผม เริ่มจากด้านหน้านะครับ ตัวนี้ฮะก็จะได้เปิดนะครับเพิ่มแสงสว่างนะฮะให้กับตัวรถดียิ่งขึ้นนะครับผมกระจังหน้านะครับสีดำนะครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะฮะและตัวนี้นะฮะมากับไฟตัดหมอกนะครับผมแล้วก็ได้ชุดแต่งมานะครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถอย่างยิ่งขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะครับ เจ้าอินโนวาตัวนี้นะฮะก็จะได้ล้อขนาด 17 นิ้วนะครับเป็นล้ออลลอยจากโรงงานเลยนะครับสภาพใหม่ๆเลยนะครับรัดด้วยยางดันลอปนะฮะขนาด 17 นิ้ว 215 55 แล้วตัวนี้นะครับผมยังได้ยางปีใหม่มากนะฮะได้ยางปี 2024 เลยนะฮะ มากับกระจก ข้างนะฮะโครเมียมนะครับขนาดใหญ่นะครับปรับพับไฟฟ้านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ภายในของเจ้าอินโนวาคันนี้กันนะครับ ภายในห้องโดยสารของเจ้า Innova 2.8 ตัวท็อปคันนี้นะครับผมก็จะได้ภายในนะครับเป็นโทนสีดำนะครับผมได้เป็นเบาะหนังนะครับผมปรับไฟฟ้าเลยนะครับ8ทิศทางนะครับผม คอนโซลนะครับแดชบอร์ดเนี่ยคือสภาพใหม่ๆนะครับผมตกแต่งด้วยลายไม้นะครับเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับ หน้าจอทัชสกรีนนะครับผมพวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับสั่งงานด้วยเสียงนะครับผม มี cruise control ให้นะครับผมเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับมีโหมดการขับขี่นะครับEco Mode นะครับ Power Mode นะครับมี Traction Control ให้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู ห้องโดยสารตอน 2 กันนะครับ ไปในห้องโดยสารตอน 2 ของเจ้า Innova ตัวนี้นะครับจะเป็น VIP นะครับผมเบาะแถว 2 นะครับแยกอิสระเลยนะครับผมนั่งเดินทางไกลเนี่ยครับว่าสบายมากเลยครับไม่เมื่อยนะครับผมแล้วก็ภายในนะฮะก็ตกแต่งด้วย Ambient Light นะครับเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะฮะเป็นแสงสีน้ำเงินนะครับมีแอร์ตอน 2 ให้นะครับผมกระจายความเย็นอย่างทั่วถึงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายของตัวรถกันนะครับ ดูด้านท้ายของเจ้า INNOVA 2.8 คันนี้นะครับผม พอเวลาเราปรับ เก็บเบาะตอน3นะครับแบบแขวนนะครับเราก็จะเพิ่มพื้นที่นะฮะเก็บสัมภาระได้ขนาดใหญ่เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจครับ มาเชิญดูรถตัวจริงได้ที่โตโยต้าชัวร์ของเรานะฮะมาทดลองขับได้นะครับผม เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0941599114 นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ